ปิดเทอมเติมธรรม ปิดเทอมนี้ชวนบุตรหลานของท่านมาบวชสามเณรภาคฤดูร้อน เพื่อปลูกฝังศีลธรรมให้เบ่งบานในใจเยาวชนไทยกันนะ เยาวชนไทยของเราควรมีศีลธรรม แล้วการปลูกฝังศีลธรรมที่ดีที่สุดก็คือชวนบุตรหลานของเรามาบวชสามเณรภาคฤดูร้อน เพื่อให้เยาวชนของเราเนี่ยได้ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โครงการนี้จะมีหลักสูตรดีๆ ให้เด็กๆได้เรียนรู้กิจวัตรกิจกรรม เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาตั้งแต่ตื่นนอน จนกระทั่งเข้านอนเลย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ยู จี ไฟว์ หรือความดีสากล เด็กๆจะได้ฝึกรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบ ความสุภาพอ่อนน้อม การรักษาเวลาตรงต่อเวลารวมทั้งการมีสมาธิที่จดจ่อ แล้วเด็กๆจะทำกิจกรรมได้ อย่างสนุกสนานเบิกบานพร้อมกับคุณธรรมไปด้วย ให้ได้เรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียนรู้พุทธประวัติ แล้วก็ประวัติสามเณรไอดอลหรือสามเณรอรหันต์ ทั้ง สิบสี่ รูปในสมัยพุทธกาล โดยผ่านสื่อมัลติมีเดีย สื่อภาพยนตร์ สาม ดี เป็นต้น ซึ่งเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับเยาวชนในปัจจุบันได้ รวมทั้งเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องราวของกฎแห่งกรรม เรื่องบุญญกิริยาวัตถุสามประการ ทานศีลภาวนา เรียกว่าฝึกฝนอบรมตนเองผ่านกิจวัตรกิจกรรมอย่างเบิกบาน แล้วก็ทำเป็นกิจกรรมกลุ่มด้วย สิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมให้เด็กๆได้เรียนรู้ธรรมะไป ก็ขอเชิญชวนทุกท่าน เชิญชวนบุตรหลานอันเป็นที่รักมาปลูกฝังศีลธรรม ในช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนหรือซัมเมอร์นี้ ผ่านโครงการบรรพชาสามเณร ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยกันนะ
บวชเป็นสามเณร ศึกษาธรรมวินัย ยึดมั่นพระรัตนตรัย ไปสู่ทางนิพพาน